สวัสดีค่ะบัดนี้วันที่9กรกรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่70ที่ข้าพเจ้านางสาวพิมพ์ชนกวัฒนาชริธนากิจ ขอถวายสิิงสวดสาธยายพระสูตรพระปฏิระ,ะมนตต่างๆถวายเป็นท่างบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกไดใต้มีสมาธิจดจ่อในอักขรพระยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทกาพร,ระรัตนไตายอรังสัมาสัมพุทโธพร,ระขาวาพุทธังพระขาันตังอภิวาเทนีสวากขาตัวพระขวาวตาธรรมูธรรมังนามาสามนี้ สุปฏิปนโนเพราะเขาว่าตัสาวะกะสังโฆสังฆังน้ำมามิี้สองบทบูชาพระภัยดีพี่นา้าอาหังสัมมาสัมพุทโธสุจิตังปณิมิพุโตผู้เดหิทรามานุธานิปาราณิสถิสติยาวะชีวังอาาังพุทธัทงธรรมังสังฆังสา,ามนางคัโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังสารมิโสทินา สามบูสวดชุมนุมเทวดาสมนตาจักรวาลเดสุ่อตาขัตเถตุเทวดาสัตตมังคุนิราชัสสุนันตุสักขะโมกทังสักเคกันเมจรูเคิริสิกาดาตเถจะตระกิเหวิมาเนที่เปรัตเถจคามีตรู้นะคะให้เนเคหาวัตุมหิเกเตผู้มาจายันตุเทวะชัลธะลวิสเมนลกักขันธ์พนาคาทีตันตาสันติเกย์มุนิราวจฉนังสาธโวมีสุนันตุธรรมะสวนะการุอยยมปฏฐันตาธรรมะสวนะการุอยยมปฏฐันตาธรรมะสวนะการุอยยมปฏฐันตา สี่บทสวดบุพภาคณะมาการน้มตัสะภะะวะโตอะรรหตโตสัมมาสัมพุทธะน้ำมแตัสะภะะวะโตอะรรหะัตสัมมาสัมพุทธะนมตัสะภะะวะโตอะรรหตโตสัมมาสัมพุทธะห้าบทสวดจสรณมนาปาพุทธังสารณัคขจามิทธรรมสรณักจามิสังฆังสารณัคจามิทุติย เ <ersch> ชนห้าสดที่มีของตุสัมปทาพระติมีสาระนำอันยังสังพงมีสาระังว่ารังเอี๊นหนสดจาว่าเชนห้าสดที่มีของตุสัมปทาเจตบุสวดติรัตนาปนมะคามะคาถาพุทธังหน้ามีรัตนาภูตตะสรีรัจิตังธรรมังหน้ามีรัตนาภูตตะวิสุทธิสารังสังฆังหน้ามีรัตนาภูตตะสุสีรัติถิเอตังหน้ามีติรัตตานังรัตนาตยวะหังสัมมะสัมมาสมุรัสสาริตาวัตถุวิเศษสักภูตังอัญโยยายะคุณะ ยุตตะคุณะโยคัาวาสัพปะวะตังอสุมิตยังมิติเทวะยะถาติตันเตเอกังวินาตัปิตะเระสัมภะเวนะโลเกกะทาจ,ะจิจัจเรนจปาตุภูทังคัมปิรายานวิสศยยังอติตุตะสตังวิญญูหิปันติตะชเนหิวิชัญญารรปังโรกรมหิเกหิจิกะทัตจุปะละพณิยังเกสันจิจุถิวิธิตังคุณะกายะตายะนามิ นามีหิเยวะัชะนาตาย,ยาสศวิจุตัมิสมุสปัส,ปะส,ะสะตังมานาสีสุธาปัสสาทกะฐานังปุญญติการนาสะสมุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจรนามุขาสรารนังคตามังปูชาปูชาระิีสุป,ประรัมังอภิปูชนยังนิพพานาสจิกเลียายุปนิสัยาถังสัมมาคิเลสัมมะพระโสธานานิศธิยาจาัสาธุอิอัตะ กุศลยโหปะสีวณิยังปานีหิปจาปิสารนัง้ามานียะมีวะกาสมาหิตังหิระตานังสารนังฆะตามหา การตินที่วังขา้าน้เดสุนมาสมานาปูชัยมาจารีสัตสตังสุปสรรน,นาจิตตาตฐานุปาริจริยาสทารตาจารุเยนาตตถาสุกเตนะสุขีผ้าเมมุเตยเชนตัดสัจธาปิสุวติหงตุโยเจธาธรรมะวิณะยมปิปนานะปะนะมานาภูโตโลกุตรารพิสมาโยนิยะตตสุโพชมังตัสโสมนิสายะใะยะยะอาย,าอยมปีหงตุวัตถุเตเยปาริจิตโตสุปะสาธทัการุ แปดนามาราชิธิคาถาโยจกุมาโมหามลาปะกตโถสามางวัตพุทโธสุกโตวิมุตโตมาระสัตปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังฉนันตังวิเนยังพุทธังวรัรตังเสดระสารธรรมนิโลกัสสานาถจาวินายะกิดจากตัณฑ์ชสาเตชยะสิทธิโหตุสพันตรยาจาวินาสเสมนตุธทมโมชโยโยวิยะตัสสะสัตถุทัศสีโลกัสาวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมะธารสะทารีสาตาว่หุสันติกรสุญนงธรรมวัตธรรมเสดระสาร ข้าพธารังอุปัสสันตธาหังตันติยาสาเตชะจิติโหตุสัพันตรยาจารินาสเมินตุสัทธรรมมาสนาสุขานุโพโยโลกัสตาปูปะกิเลสัตเชตาสันตรสยังสันนิโยชโยชากจะสวาคขาตธรรมมังยิทังการุติสังฆาวรันตังเสราสนามามิพุทธานุพุทธังสมาสีรัชติทิมปันติยาสาเตชะจิติโหตุสัพันตรยาจารินาสเมินตุก้่าวบทสวดนโมกาละอัตถะคถานโมอรตุสัมมาสัมพุทธัสสะมาหิสโนนโมอุตตมะธรรมวัสสสวัคาตเสวะเตนิทา สุทธาสีราชิตินงนโมโอมาตายารัตสารัตนาตายสสาสาธุกลางนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินโมการัปปภาเวนะวิคัตสุปทถวานโมการานุภาเวนะสัตติหสุปัถสัปทานโมการาสาเตเชนะวิธีไมหิหมีเตชวะ ิงสวนมหาสมัยสูตรเอวัมเมตังเอกสัมนยังกาวศรสวิหารตปีกาปิแล้วก็ตุมิงมหาวินีมหาตาพิ่ขุสังเกตนะสติวจฉมาติงิพี่ขุนสยสพเนวะอันติิถ้าสิโสโลกาาถเวตาเยปุนสมิิตาหมนติดพระกา่าเสยพี่ขุสังกจักอาจะโพสตุนัสุาวาสกัยกนังเทวานอตระหิอยังขะการิสุวิหารตปกาปิแล้ว็ตุมิงมหาวนีมหาตาพ่ขุสังเครนนาสัตติงวัจามาติงิพ Apa kuoto sadi kepanca kah ta mati, atau kuota te wata tapi ia kapi dawa kala aku sup, purisu samiti tanga pahang pasali baku, savi tanga pahang samisi baku se antara hita pakuoto kura topatu kahangso, atau kuota te wata api wati wata eka mentang atangso eka mentang pitaku, eka te wata pakuoto sadi kebangka tang pasik mahah samang, kaya samang kata, akah tama iman tama yang takita iwa akara atau มกางสุสารถีวะสารีวะเนตานิกาตว่อินทรยนีกันติกันติตติอัตคุอัราทวาภะโกตุสันติมาาัสเจ็วลงติีังโออจะมีชาเตจารันติสุทายมนจะพัตตาสุนตาสุ อติอผู้อภาราเทวตาพระโคตุสันติวันของวสิยเจกิจิผู้ทางสันนคตาสีนาเตฆะมัณฑสันติอวัยยปุ่มิปะหายามานุสันติย่างเทวการยังวาริปโเลยสันติติอาตถะผู้กภาวะพิภูมินเตชีเยปุยนาพิกวิทัตสุจารุาธาตุเอวตาชนิพิตาหงติตตาข้าพันธ์ท่านยัพิโกสังฆจาระเยปิเตพิเกวิทังหิสุงวติมัลานันโตสามาสามพุทธาเซสามปิกมวันทานังเอตารามยยวเทวตาชนิพิตาหิทรงย้ายิเตพิกวมาหิเติอนัตมงหาเตสปิ พีก็วเทวะกายานันนามิเกติสีามิพิกวเทวะกายานันนามนีทสีสามิพิกวเทวะกายานามนีตังสุนาสัสสะทุกรังมานิสกบุะลักาสิสามิเตเอวอมะเตติโคเตพิ่ขู่พะว่าตัวปะจัสวนะระวะอิตถาโวจากจึงรักามนอัสสามิยะถามุมาตัสสิตายเยสิตาทีิฆะปะนาวีตาตาสมิิตาปุตุสียวสาลีนาวังสารี่สัมพุโลโอตาตมัสสาสุตาวิปัสนาวานานิลาพิโยปัญจสิเติยะตบาวะมีขปิอวัตเวตตรมันติเยสาสารกเกศสารุ เลสามปตุรังหูยานัอมนุสสานังทัศนังอภิเสศะสัตตมาตถุงสหัสังอสัตสัตตุุสตานิเกสาสานังอมนุสสานังทัสมอภิเกนิตามัตถุงที่สัสภทธังอวิฏฐัจจสภานิยยะวัจิตังจวกมาตโอมติยสสสวะเกระเตเทว่าะิกะตะเทวิสัตะภิกบุงกิติสาิทิราหิอนุบุปโส์สตสาสัตตาสหัสายะขาภูมิกะพิระวัอิทธิมตุจิติมุตวนาโตสิสิัะะละพิ ติสาหาสยาานนตวันนิโนอิที่มันตุติมันวันัตาัิมัทันาพิกมุขินสมิติังอิเจเสงหาสสาสาสายาขานตตวันิโนอิที่มันตชุติมันวันัตาัิมังทันาพิกมุขินสิมิติังเวสามิตาิจสมาขานานตวันิโนอิทิมันตชุติมันวันนัตาัศิมัทันาพิกามุขินสิมิติมังรใช้โกวปุสสเลยสนนังิญญานังสต สมิถ้าบะานนาพี่กำลังพี่คนนั้ิมติมะนาวถ้กินเาจะที่สังราชาวิรงุฬหปัสสะต่ภาษาสติคุมาะนาวทิปติมหาราชายละอียโสมวุฒิปิตสาบานโวยถ้าดำนามาพลาที่มันต้องติมมันตว่น้ำตัวเศรษฐีนมัตะ์บานาพี่กำลังพี่คนนั้ิมติมมะนาวมาชิมวันจัตทีสังราชาวิรุปหโกปลสาษสตินะคานักทิปติมหาราชายละอียโสมวุฒิปิตสาบานโวยถ้าดำนามาพลาที่มันต้องติมมันต้องว่าน้ำตัวเศรษฐานรัติน์อุตตราพี่ติสังาี่คนนั้น 我呢？ ว่าีเทสังวายยมวิจาระสาคณจานิจัสตามายาปุเทนตุเวเทนตุวิปูเจวิโตสาหะนัทโนภานสเุจพิโนกตุนยุจะปนหโอปัญโยจะเทวะสุโตจัมาตริจะเตสะนระคชาจักคันทะโผลนาโรชาชัตโนสะโพอาคูปันสุโคจจวะติมปโรสุโรจะสาเอตเจเนจะปราชาโนกัตถะศาอาโชพิมธันาพิตะมุพิโนาสินติวะนางอาถาคูนาภัสสานาคาวิสามาสาตันจกกากรรมรัตสึตาอาคูไปยะกัสสัญญาติพิาุ เยนค้าราเชสาสารันติธิปาทิชาปักกี้ยุทหูเวหาญสาเตว่นัมกัตปตาจิตราสุปนาอิติเตสนังอภัยันตานาคราชาณมาสิสุปนาตัวเขมรมาสิพุตตสนาหิวะจหิอุบานยินดาลักะสุปนาสาระนัมกังสุขุทังชิตาวชิระหัตเทนะสุมุฑังอสุราสิตาพาจรูวาสวัสิเตอิทิมัตโตวัสสินโนกัลกันชามหาพิสมะสุราทานาเวคสาเวปจิตติสุจิตจะปะหาราโทนโมจิสาหสตันจัปุริปุตานังสเพเวโรจนาเมกาสันนิจตาวัฟลิงเซนังรังหุกอรุต ราหก็ั้องมุปาข้อมทัมโธานีพันเจตที่ขนังสิงห์ตงังอาโปจะเทวาปวีจเตโชวายโยตขงอมทันาวะราเทวาโมจะยสสาเตากุณนาอิกาอาคูเทวายสสิาเสดสักายสาิรานตวานิโมุตวิจิมุตวนัมุสสรโนธรรมนาิทมุนสิงห์ิงังเวัจเทวาสาธิสัตสมาจตุเรยมัสัตสุปิสาเทวานทพขงโมปุระกิตาสุวสุปนิาทวาร กวัสนาวาสาวาสโสโสโคภาคปูรินทโตท้าเสดระกายาสเปนะตะวันนิโนอิพิมติเตมตะวันนัวันโตสิจสิโนมาทัพนาหะพิกามังพุกนังสิมติมะนังอาทะภุสานภูเทวะชะละมะขีสีขาริวะอริจกาจะโรชาจะอุมาบุพันิพาสสนุวัดุระสานตมะจะอาจุตตาจะอเนิสกาสุรุลุลจิราอากูอากูวาสาวันนิสิโนท้าเสดระกายาสเปนะตะวันนิโนอิพิมติเตมตะวันนั้นวันโตวิโสติโนมาทัพนาหะพิการมังพุกนังสิมติมวะนังสามานันมหาสามาน เยจะลงิตาวสินุปราคันาประคะอาสุเทวะยะสันสินุปราเตตากายสัพนนาตวานิโนอิทีมันตั้งชอเต็มตวานันมันโดยสันสินุปรมานานพิตรมุขลพิกาสิงติวนังสุกายกระลุงนะอรุณาอาภูเวคะนัสสาวสถาโอทาตะคายหะพระมุขิอาภูเทวะวิจักขณา กรามสกาจรยัชจโนท์นายาคาปุนโยโท่ถาอภิสติราสิคายาสภินันตวันนีโนอที่มันชะติเตมตวันามตวราชศิปนตมนาพิกามนางสิวิติมนาเขมีเลือดสตายมาตจกาจาย์สัจจโนสัมพิตรครามาสุทธามติเตมมาสอาสาวะเดี่มาราสิโนอาุอตาคุบรเนทิธาสิเทตากายาสภินันตตะวันนิโนอิที่มตนชุติเตมตววนามตวราชศิลป์นงธาตุมนาพิการมังพิขนางสิติติน

ท่านาจย์ตัวสัมพุทโธปทาโสปจุฑาวสีสังคุโตอสัญญาวสีตันจะสมาภอภิเนยะว่าวิชิตวัฏจักรุณาตะโตอมติวิสสาสัลโกรเจชานิยติมาสินาภิปันตาเตวชาริโตเตจะอตัมปะกระลง สุตวะพุทธศาสนาอังวีตารากิณีปะกามโเอสังลมังพีอิจชยงสะเพวิสิตสังคามาพัทยาติเตยัสสสิโนโมทันติสานปูเตหิสาวกตาเตเชนีสุตาติสิบเอ็ดวัวสวดมังคลาสุตังอสีวนาชพันละนังวิตินาสสีวนาปูชาจะปูชั่นียานังเอตธรมะกลามุตมังปฏิรูปะเทสาวาโสจะปปุเพจะกะตะปุญญาตาอัตตะสามัญ นี่ทิ่ติจะเอตัมมังคโมตมะมังผ้าหูสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิคีโตสุภาษิตาจะยาวาจาเอตัมมะงะโมตังมาตาปิตุอุปทานนำปุตตะธาสัสสังฆหูอนาคุลาจะกรรมันตาเอตัมมะงะโมตังทานจะทำวัจจะทิยาจะยาตะกานันจะสังฆหูอนัววชันิกรรมานิเอตัมมะงะโมตังอรติวิรติปะปะมัชฌปานาจัสฌัญโมอัปปะมาโตจะทำมิสุเอตัมมะงะโมตมะมังฆรวจะนิวาโตจะสันตุทิจักะตันยุตาการเล่นนั้นทำว่าคาวาตังันติ โสวจัตสาตาสมานานันจธาสนังกาเรนะธรรมะสาสัจกัจฉาเอเต,าตามะคะลามุตตมังตะโพจปมวจาริยันจอริยสัจจานาธาสนังนิพพานาสัจจกิริยาจารเอเต,าตามะคะลามุตตมังปุพทัสะโลกะธรรมเมหิจิตังยัสสากกนาก,า,กเเากัมปติอสุกังวิราชังคีมาเอตามะคะลามุตตมังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพธรรมะปะระชิตาสัพพตาโสติงกัจฉันติตันเตสังมงคะลมุตตมันติ12มวสวดรัตนปริศ

เยบุคาราอัตสตังาทายจะต้องมีเอรานิคานโมติเตทักระยะยะสุัสสะสากายิทิสุริยานิมหาพลานิอิตัปิสังเกตแะตัู้ลตาเอานิยุติเทักระยะยสติโมตุเย่สุปยุตธรมนัสานมินังิการนิโรกตัมสาสตังนมิเตปติปตะมุธามิทัยหันและธรรมุทามิภูชินชนาอิตัมปิสังเกตและตั้งูลิตาเอเนะยุติตทักระนะมะนุวัินมตุขีนังวูรานังนัมวัดนัวรมติสังะวัทาษิจจใจฤาติเระ 13, สิบสามบทสวดธรรมโอปปัสสวาตอตาฮาเวสิตังสิโยยาจายังอิตาราปชาอัตาทันตสาโภศสานิสังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวจักันทโพนะมาโรสาโภมุนาชิตังอัปชิตังอัจฉระวิราตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสาปุตสูตภาสิตามิตังเตนะภะคะวตาชนะตาปัสตาอนาตาสัมมาสัมพุทเธนะเอตัดตุมิเหมาอนุสาวรีนะมาปรมมาปะรยามาอิติกรายะมาปิตะกัสมปทานีนะมาตักกะหิตุมาได้ยะคะหินะมา อาการปาริวิตกเกณามาพิถินิชานัคติยามาพระพารูปกายามาสมโนโนขารุยะถาตุเมหิอัตานาวัชะเนยะถาอิเมธมาอกุสกลาอิเมธมาสมตะอิเมธมาวินโยะวินโยคราหิตาอิเมธมาสมตะตาสมะกินาอานิตายะสุขายะสมะตติอัตตุเมหิปัชชะเนยยะถาเลขาตุเมหิอัตานาวัชะเนยะอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนวัชะอิเมธมาวินโยปัสถาอิเมธมาสมตะตาสมะกินาหิตายะสุขายะสมะตติอัตตุเมหิอุปสัมปชะวิหะ พิหารยยาถาติสิบห้าบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตับปัจจมายูชั่รูปานิตัสานาสันติตานาเอตัง เอตังพะยังมะได้ในปิขามโนปุญญานิกายยือาถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตักมายังชาตูปัญญาตัสสานาสันจิตันนะไอตังพะยังมะได้ในปิขามโนโลกานิสังปชาณิสันติเป็นโคโยธากายยน่าสัญญามโมวาจายะอุตตะเจยสาตังตัสสเปตัสสุขายาหูติตังชีวะมาโนปะกโรติปุญญังะทมโมหะเวรคกติธรรมะจารินธรรมโมชิจิโนสุขามาวะหติเอสานิสังสมทมีชุจิเนนักทุกขะเตงข้สันติธรรมะจารีสัพยสังคารานิจติยะถาปัญญาปสติอททนิิิิิิุุุกขเอสสัมมคว สัพเพสังฆราชทุกขติยถาป ha, ัญญา,า,าปาัสสติอัตติมิทิอิสังมกุฏสุทธยาสมัยธรรมะอนัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัตติมิทุิพิสังมกุฏสุทธยาสิบหกวรสวดอปนักชาโดอปนักกฐานะเมเกทุติยังอังหุตติกาเอธาตัญญาย้ามีทาวีตังคันเหยะอปนักังรมพระมงเลสัมนังยันติปปะตานิวนานิจารามมารุขขเจยานิมนุสย์พยะ อจิตาเอตังโขสนาคิมันิตังสะระมุตตะมังเอตังสะระมังขมะสะพะทุขะปะมุจติโยจะพุทธะสาวธรรมะสาวสังกัจจะสะระหังคโตสะระพิอริยะสังจาริสัมมาปิญญปัสสติทุกขังทุกขรั้สมุติฟาทางทุกขสัจจะปิติมักมังอริยันจะอัฏฐานกิจังทุกขูปัสสะขานินางเอตังโขสนาคิมังเอตังสะระมุตตังเอตังสะระมังขมะสะพะทุขะปะมุจติ สิบเจประสวดพระเทการัตถคถาอธิตังนาวะก็มีนะปฏิการเกณานคตังบุคคลไม่ความคำานึงถึงสุโยงแรงไม่ความงหวงสิ่งที่ยังไม่ถึงแม้ท่าที่กำลังหนีนั้นทางอวตรเจานาคตังสิ่งใดลวงไปแล้วสิงนไปวมันแล้วและสิ่งที่ยังมไม่ถึงไปยังไม่ถึงปัจจุบันนั้โยทำางตงตงต่าวิปัสสติอสังคีงอสังคุปังตังวิธานะลูกพระงหเยก็บุคคลใดเห็นจ้างทำปัจจุบันไม่เงียบไม่คอนแคลนในทางนั้นมันได้บุ ราตีหนึจร <ain> ิญดุปรากรชนิแลสิบแดบทสวดพินหาปัจเจเวข้าาถราธรรมโมไม่มีชรนางนาิตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาชุบมรแก่เป็นไม่ได้พระยาที่รรมโมไม่มีพระยาท่กนาจิตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาุวมคนคเจ็บไข้เป็นไม่ได้วาระธรรมโมไม่มีวรณนางนาจิตาทความตายเป็นธรราชุบมรรตายเป็นไม่ได้สตรเมติเยมาวินักภาวุภาวเราจะละเว้นต่างๆว่าจะต้องให้พระพาจากของรักของเจริญใจท่านไหนทั้งปวงกัมมะสกุลไม่มีกัม ทายาทูคำมิโยนิกรรมปันตุกรรมปติจารณาเราไม่คำวิของเรมีคำวมผู้ย่ำหนุนมีกรรไปได้เกิดมีกรรมพูดติดตามมีการที่พึ่งอาศัยยังคำวิริสางิกขรรยานังวาปาสกังวาตัสทายาทางควิสังนี้เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญโดยเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผูกกับการนั้นสืบไปเอวกำลังนี้พินังก็จะได้ห์ขีดกับพังเราทั้องรับความวิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยรโยชนะคถาทุกขาปตตาจะนิทุกขาปยาปตาจะนิปยาสกาปตาเจนิโสกาโหตุสัพเพติปานิโนเอตาวตาจะอัมมีสมพระธรรมคุณยสมประทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิสิทยาทางนังฆาตันตุสัตยัสืรังฆาตันตุสัพพทาเราะว่านพิรตางุนตุพัสตุเทวตาพตาสัพเปตุพตาปะละปตตาปัสกันธัญจายังพรัดอ่านตานันติเนะคะวันที่สัพพสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทนาคถายาเทวตาสันติวิหารวสินีทุเบกเลยภูทธิเคยแต่หิแตหิตาธรรมทานี้นะก็วันุกิิตตาโโสะ กะโรนาเตฐานพิหารธรรมัตเตเทราจมัชชานะวกาจพิทาโวสารามิการานปติอุปสการข้ามาจะเทสารามข้ามาจะอิสราสัปะปานาปูตาจุติตาพระวันตุเตชาวราผู้ชาเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสธชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวัรังปสิตเตสเพปีตุกัสสะรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรรมงธรรมัทธาราจบุคาราสังโฆสังโฆโหตุสมะโควะอัถายะจหิตายะจัอามมรักตุสัทธโมสเพปีธรรมจาริโนวุติงสัมปานุ สัมปาผูเนยมะธรรมเมอริยปะเอติเตยี่สิบเอ็กโบสวดสภาพปฏิทนาคาถาปุญญัิทิานิการตสายานัญยานิกาตานิมีเตสสนพภะคิโมกข์ตัวสตานันตาภะมามกาเยติยาผู้นวันตาผู้าวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทาโยทิทฐานเมจะแยกที่ถาว่าอันเยมั มัดนักตะเวริโนสตาที่ทันติโลกัสเีตเตภูมาจตุยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสารันตาพระว่าพะเวยาตังมีปฏิทานมีอนุโมทันถุเตชยังเยจีมังนักปชานันติเทวันเตสังเวทะยงมยาธินานะคุณานังนัอนุโมทนาอนุโมทนาหิตุนาสเพสตาสถาหุตุเวราสุขชีวินโนเขมันปทันจักปะโกตุเตสาสาสีตะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายี่ที่สุดไม่มีประมาณจงเป็น ผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในวันนี้แหละงบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเพื่อชนเราได้เป็นที่รักผู้มีความีมาาและวิดาของพระเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรืม่าได้นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นการที่แรงมีเวรการตั้งเหวี่โลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์อะไรขันหนึ่งและกันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพเด้แล้วเขาปีอายชาเราได้สร้างการให้สนบุญของพระเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาในอินเทอร์ก็สันตว์เหล่านั้นจง ด้วยอนุภาพแห่งศัตรูติธรรมอนุภาพแห่งความเบลล์น,นี้ส่งให้าำบูชาพระพุทนาฏา์ด้วยภาษาไทยบทสวดมนต์พระสูตรพระปฏิรและพระคาถาเราน,รนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้กนจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทุกเทวราชทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดใสในมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนวัญมนี้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลกรเมื่อกินงพิรีพิณาโดยมนิที่สมยุติพญานสังวรเมื่อนิเวนิหารเราจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สร้างงขึ้้นนททัี่่ผามาและที่จะสร้างในนอาคต ขอจบอด้วยอนุภาพของผลิตและขคค้อมคลต่างๆในข้อมคลในประกาศฐาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์ศรีทุกประการเถิดสาธุ